นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าไว้ กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างอเนไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่ไปพร้อมย่อมเกิด แต่รักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ แม่มิได้อาลัยหามิใช่ ได้นับก็ค่าน้ำนม
เอา ตบมือ ตบมือ
ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีให้เหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรตัวนายลูกหวัง เปรียบดังปืนฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนพากเพียรจนสิ้น หยดน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ๋ย
เอา ตบมือ
ขอ